แข่งกันกินเซ็กซี่ไหม
หัวหน้าเราไม่เซ็กซี่เราแบวอะเราแบวอะ เอาเซ็กซี่ทำยังไง เฮ้ยเฮ้ย เออแต่กูมั่ง ห้องปลดทอล์กวันนี้แล้วกันแล้วก็
Hi guys. Hey.
ไม่สวัสดีเหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยเรียบร้อยจังเลยอ่ะ
ไม่คิดว่าจะมีคนอยากเห็นเราแบบสองคนร่วมงานกันอีก เพราะว่าเจอกันแล้วก็พังชิบหายเลย หน้าไหนที่รู้สึกว่าเซ็กซี่ที่สุด ไปแล้วไปแล้ว
วันนี้อย่างที่เห็นนะคะ มีพิซซ่าเราอยู่ที่ร้านทาทามินะคะ
โอ้พิซซ่าขนาดนี้เราต้องออกกี่แคกูเคยดูนะรายการเราอะเฮ้ยเราต้องมีไอ้นี่นี่เขาเรียกว่าไงนะกราฟอะ
รู้จักกราฟหนูด้วยเหรอ
กราฟเพราะว่าเราเป็นแฟนคลับอยู่
Oh my god
มันจะต้องมีความเผ็ดความอร่อยความอะไร
เห็นว่าพี่ได้ข่าวพี่เห็นด้วยกับหนูในกราฟหนึ่ง
ใช่กราฟความเผ็ดความดูแล้วทุกคนก็งงขำกันใช่ไหมแต่เราก็รู้สึกว่าเอออีนี่เข้าใจเหมือนกูเลย
Oh my god เออพี่บอกเขาไปเลย
ใช่ มัน จะมีแบบว่าเค็มเปรี้ยว
เปรี้ยว
อ่ะ
จืด
จืดตรงกลาง
จืดตรงกลางแล้วเผ็ดก็คือจืดถูกต้องเพราะเผ็ดมันไม่มีรสชาติอื่น
ใช่ เออแล้วพี่เป็นคนเถียงหนูไหนบอกว่าชอบจืด จืดกับเผ็ดมันก็จืดเผ็ดได้
เออมันแบบมันจืดแบบจืดกับจืดแบบเผ็ดต้มจืดก็คือต้มจืดต้มเผ็ดก็คือต้มเผ็ด หนักกว่าเดิม
ข้าวต้มเผ็ดเอายังไงล่ะข้าวต้มใส่พริกอ่ะพอแค่เติมพริกมันก็แค่เผ็ดอ่ะมันก็เผ็ดขึ้น
หนักกว่าเดิม
พี่ไม่เข้าใจเหรอกราฟเนี่ย
เออเผ็ดแบบจืดจบสองคนรู้เรื่องสองคน พิซซ่ายังมันมีกราฟของมันไหม
ออกทฤษฎีใหม่เลยนะ
เรื่องพิซซ่าเลยเหรอ
ใหม่เลย เออพิซซ่าเลย
โอ้ยพี่ต้องสร้างกราฟให้หนู
อ่ะ
นี่นะคะคือความบางไปหากรอบ
อ่ะ
เฮ้ยบางไป
ไปหนานุ่ม
หนานุ่มเออโทษที
บางไปกรอบบางทำไมวะอ่ะต่อบางไปหนานุ่ม
ส่วนมีความไทยขึ้นเรื่อยๆคือตรงนี้
อ่า
เช่นมันจะมีหน้าแบบไทยแล้วเป็นต้มยำนี่แต่พอแบบอิตาเลียนจ๋ามันก็จะเป็นแบบว่าซาลามี่เป็นแบบกินอะไรมอสซาเรลล่า
อ่า อ่า ปรับนี่คืออะไร
พี่ก็จำไม่ได้เหรอ
อันนี้คือไทยอันนี้บางเราจะอยู่บางไทย
กราฟเพื่อความเคลียร์ฉันชอบหนาตรงนี้นะ
หนาอะไรเนี่ย
หนาอิตาเลียน
หนาอิตาเลียนแล้วนี่คืออะไรเนี่ย
บางอิตาเลียน
บางอิตาเลียน
กราฟนี้ work ที่สุดแล้วกราฟอื่นจะงง
อ่ะอันนี้เป็นเขาเรียกว่ากะเพราทูน่า
ว้าว
กับอะไร
ไก่ย่าง spicy
ไก่ย่าง spicy แจ่วอันนี้ก็คือ
ว้าว เป็นหมูเป็นกระเทียม
ขนมปังกระเทียม
เป็นไก่
อันนี้
นี่นะคะเป็นเหมือนกับว่าฮาวายเอียนนิดนึงแต่ว่ามันกรอบแข่งกันกินเซ็กซี่ไหม
หัวหน้าเราไม่เซ็กซี่เราแบวอะเราแบวอะ
กล้าพูดมากเลย
เอาเซ็กซี่ทำไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออแต่กูมั่ง
โอ๊ยพอแล้ว
แล้วเดี๋ยวมันจะหก
งั้นหนูเล่นเกมดีกว่าให้พี่ตอบเร็วถามเร็วตอบเร็ว
ได้
โอเคผัก
แตงกวา
เนื้อ
หมู
รสชาติ
เผ็ด
เผ็ดกับอะไร
ไม่เผ็ดกับจืด
เผ็ดกับจืด สไตล์การกินกับถ้าเกิดผู้ชายล่ะ
ปิ้งย่าง ไถ่บ้านดำแดดนักบอลเพิ่งเตะเสร็จตอน 4 โมงเย็น มันจะมีความเบนมาทางเค็ม มันไม่ใช่รสชาติมันคือความรู้สึก กูพูดอะไรเนี่ย อ่ะเราถามเธอบ้างอ่ะผัก
บรอกโคลี
เนื้อ
ไก่
สไตล์การ
กุ้งขอโทษขอเปลี่ยนกุ้ง
อ่ะมีสองอย่างให้กินสองอย่างสไตล์การกิน
มุมมาม
ใหญ่หรือเล็ก
ใหญ่
ล่าสุดกินประเทศไหน ห้องปลดทอล์กวันนี้แล้วกัน จริงเหรอสวิตเซอร์แลนด์ดีไหมหมายถึงพิซซ่าเขาอะไรเงี้ย
พิซซ่าเขาดีเขาทนทาน
นุ่มไหมแป้งนุ่ม
นุ่มแข็งบางที
พี่ชอบกินหน้าไทยๆมากกว่า
ของหนูอ่ะหายใจไม่ออกแบบ
อุ้ย
อย่างเงี้ย
สำลักแต่พี่ก็ชอบกินแบบนี้นะมันแบบ แม่จะสอนเรื่องมารยาทเวลากินแล้วให้กลืนให้หมดกลืนไหม
เคยถุยไหม
เคยถุยเวลาโดนผักอ่ะพอพี่เป็นคนไม่กินผักพี่ก็ อย่างเงี้ยแต่น้ำหูน้ำตาไหลหมดเลยพี่ก็กินต่อ
อ๋อ พี่อ่ะถูกสอนมาดี
เคยกินของไทยไหมพิซซ่า
ไม่เคยลองอ่ะ
จริงเหรอไทยดี
แต่น่าลองนะ
แต่ไทยเร็วหมายถึงทำเร็วไปหน่อยพิซซ่า
จริงเหรอ
เหมือนเตรียมไว้แล้ว บางร้านแบบทำเร็วๆเร็วๆอย่างเงี้ยจนเราแบบว่าอย่างเงี้ย เราหายใจไม่ทันน่ะเชฟเขาไม่ปล่อยเราเลยเขาจะไม่ค่อยออกเสียงเราต้องบังคับเราจ้างบางทีจะจ้างเชฟร้องด้วยนะร้องให้หน่อย
เชฟร้องเสียงไง
เคยเจอเชฟที่ร้องเสียงแปลกที่สุดไหม
เฮ้ยเชฟไม่ได้ร้องหรอกลูกค้าร้องเพื่อนเราบอกว่ามึงถ้าอยากจะให้แบบเชฟมีความรู้สึกร่วมไปกับเราแล้วก็แบบว่าให้ร้องเสียงแปลกๆกูก็เอา คือก็ยังไม่แปลก ปกติก็ไม่อะไรเอาอย่างนั้นลองสักครั้งหนึ่งว่ามันก็ใกล้แล้วร้านใกล้จะปิดแล้วอะตอนนั้นน่ะกูว่า เอ็ง กูเอ็งใช่ทางเงี้ย อ่ะต่อ
ฝรั่งไม่ get นะเชฟฝรั่งไม่ get เองอะแต่คนไทยจะแบบ
เจี๊ยกเลยเจี๊ยกไม่ลองดูมันอาจจะมีเพิ่มอาจจะลดในการกินเจี๊ยกอย่างเงี้ย
แล้วดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะ
เป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายเพราะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเวลาจะออกไปวิ่งอ่ะ
อืม
เราต้องมีการถ่ายรูปกันก่อนแบบ วันนี้น้องเอ็มจะไปวิ่งนะคะอะไรเงี้ยแบบนึกออกป่ะแบบหน้าผมเราก็ต้องไปวิ่งไปอาบน้ำทาโคงทาครีมเพื่อเป็นการวิ่งรอบหมู่บ้านให้ทุกคนเห็นเรา
อืม
แล้วก็ต้องกลับมาอาบน้ำอีกมันก็เหนื่อยไปหมดก็เลยไม่ชอบอะไรเงี้ยคือพรสวรรค์เป็นคนหุ่นดีและสวยแซ่บน่ากินเจ๊
นั่นคือพรสวรรค์เหรอ
ใช่
อุ้ยดีเนาะ นินทาชาวบ้านก็ออกปะ
โอ้ทุกวัน
เดี๋ยวเราทำให้ดูนี้มันเป็นยังไงมันสนุกยังไงคะ
เมื่อวานกูเจออีติช่าที่เซ็นทรัลพระรามเก้า แค่นี้พอ อยากรู้กว่าเดิมอีกเห็นไหม
เออ อุ้ย work อยากรู้เกิดอะไรขึ้น
โหห้ามพูด
ไอ้บอกมาหน่อย
มันจะมีอรรถรส
สุดยอดอะการนินทามันต้องบอกว่าแบบกับเล่าไปนิดนึงแล้วก็แบบไม่อยากเล่า
ไม่อยากเล่าจนอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะพอเล่าอ่ะ
เฮ้ย
เราก็จะเป็นคนดีคนนี้ก็จะเป็นคนเสือก
อุ้ยเปลี่ยนพลิกเกม
เปลี่ยนพลิกเกมแล้วก็กูพูดให้ฟังเฉยๆนะ
โอ้
เห็นไหมสนุก
แล้วมันมีจุดจบยังไงอะ
ก็เล่าไปเรื่อยจนกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเบื่อ
แล้วมีอ่ะถ้าเกิดถามแล้วมีการนี่คือการ attack และการ defend แล้วถ้าเกิดเราถูกนินทาพี่ว่ามีแบบเทคนิคไหนในการรับมือเหมือนกับมัน
โดยที่เราบอกไปอ่ะนินทามันคือในกลุ่มที่สนุกกันแต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรถ้าเราโดนนินทาเนี่ยเราก็ต้องปล่อยเพราะเราไม่สามารถไปแก้ตัวกับทุกคนได้เพราะฉะนั้นก็ไม่มีการนินทาดีที่สุดเมาพออีนั้นมากับผัวมาเล่นน้ำกัน
ก็สอบ
แค่สอบลงแต่ถ้าแบบเมืองอีนั้นมากับผัวใหม่
ว้ายแบบมันแรดมันอย่างเงี้ยฮะ
เห็นไหมมันจะ ใช่มันอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าพี่จะมาแก้กรรมเป็นอะไรคะ
ลีลา ด้วยทรงของเรา
วะ
แคลอรี่ทั้งหมดของมื้อนี้อยู่ที่ 620 กิโลแคลอรี่ เท่ากับคนละ 310 กิโลแคลอรี่ ของอร่อยมักจะมาพร้อมกับแคลอรี่ที่สูง
ถึง moment เวลาที่เราจะแก้กรรมกันแล้ว
ไม่คิดว่าจะได้มารายการนี้จริงๆ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ไม่คิดว่ากูต้องมาอยู่ในสนามบอลทำไมคนอื่นเขาเป็นแบบเต้นกันอยู่ในออฟฟิศ
เขาบอกพี่ชาว่าพี่มาแล้วจะเล่นฟุตบอลบอกว้าวพี่เล่นฟุตบอล หนูแบบ expect ว่าพี่ต้องเล่นฟุตบอลได้
พี่ได้เรื่องเดาะเรื่องหม่งอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สมมติในลูกบอลแล้วเวลาเราเดาะเราจะใช้ลิ้นเนี่ยช่วงแบบ เดาะเดาะ
ไม่ใช่แล้วแล้วหม่งยังไง
หม่งก็จะเป็นที่นักบอลจะคอยกดเราไว้เวลาเราหม่งเนี่ย อยากเล่น
พี่จะทำรายการกินแก้กรรมจำไรเหรอคะ
จันไรจันไรจันไร
เรามาเริ่มแก้กรรมกันไหมคะ
เลเวล 1 Passing Ball ทั้งสองคนจะต้องฝึกการรับส่งลูกบอลให้ได้ 15 ครั้ง
1 2 3 4 5
อย่ามาไม่หยุด
8 9 10 12 14สุดท้ายสุดท้าย
มึงรายการนี้เขาออกกำลังกายกันจริงๆนะเอาไม่ได้เอาภาพเลยอ่ะ
จริงจริงจริง
เลเวล 2 Dribbling Ball ทั้งสองคนจะต้องฝึกการควบคุมลูกบอล โดยการเลี้ยงลูกบอลหลบกรวย โดยที่ลูกบอลห้ามโดนกรวยเป็นอันขาด
4 3 2 ห้ามชนนะชนเริ่มใหม่นะ
ถ้ากูเป็นผู้ชายกว่ากูอีกอะกูว่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูยังไม่เคยทำอ่ะ
ไปเอ็มต่อ
อ๋อเบาๆที่จริงเบาๆเบาๆเบาๆต้องเบาไว้เบาไว้
โอ้โห2 วิ ตาย เออกูเป็นนักบอลกูเป็นตัวจริงกูหล่อมั้งมึงใส่เอากูมาเตะบอล
เนี่ยอย่างนี้ถนัดกว่า
เอออย่างนี้ดีกว่ากูว่าให้กูไปยืนเต้นตรงนู้นดีกว่า
กองเชียร์ให้
เออ
ใครจะเริ่มต่อ ตอน mission ต่อไปจะเป็นการเดาะบอลให้เดาะกี่ครั้งคะพี่
เลเวล 3 Bouncing Ball ทั้งสองคนจะต้องเดาะบอลรวมกันให้ได้ 10 ครั้ง โดยที่ห้ามหล่นเด็ดขาด
กับเอ
หนึ่งอ่ะหนึ่ง
ต้นเขา
จับหน้าติช่า สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ติช่าต่อครับพี่ก่อนดู
7 12 7
8 9
เฮ้ย ทำไมเป็นวะ
10 11 12 13 14
เย้ พี่ต้องทำอย่างเงี้ยแค่ทำอย่างเงี้ยปึ๊บลงปึ๊บขึ้น
เฮ้ย จมูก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 
กูกลับอะไรเนี่ย
mission สุดท้ายครับคือการยิงจุดโทษ
รอบ final Penalty Shootout ทั้งสองคนจะต้องดวลลูกโทษกัน โดยยิงฝ่ายละ 5 ลูก ใครยิงเข้าประตูได้มากกว่าก็เป็นผู้ชนะไป
กูเป็นอะไรวะ เออเอาจริงแล้วไงเมื่อกี้ ยิง5เข้า1เฮ้ย เหมือนเอากูมาแกง อุ้ย เฮ้ย โอ้โห อันนั้นก็มือไม้อ่อนรับไม่ได้เลยพี่กูเนี่ยแม่นเลย ทางนี้ เข้าใจแหละเรื่องกูอะ เฮ้ย
โอเควันนี้ mission ของเราก็ถือว่า complete
เย้
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะมารายการกินแก้กรรม
สนุกเพิ่งจะรู้ว่าที่นี่เขากินจริงออกจริงได้มายังไม่หยุดเลยกูเนี่ยตรงเนี้ย
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยมาก
มีผลงานอะไรฝากเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะที่ก็มีห้องปลดทอล์กนะคะทางช่องพีพเนาะเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวเดียวกันนะคะแล้วก็ที่เหลือก็ถ้ามีคนจ้างก็น่าจะมีอีกเยอะๆนะคะ
ไปออกแล้ว โอเคค่ะก็ฝากติดตามพี่เอมได้นะคะแล้วก็อย่าลืม subscribe ค่ะช่องของเรานะคะกินแก้กรรมแล้วอย่างหนึ่งค่ะอย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ Pops ได้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ bye
ค่ะ สวัสดีค่ะ